ในวิถีของพระพุทธศาสนานั้น ก็คือวิถีของการคืนสู่ความเป็นกลางของธรรมชาติ การที่จะดำเนินอยู่เส้นทางสายกลางคืนสู่ความเป็นกลางของธรรมชาติได้นั้น ก็ต้องละทางสุดโต่งสองทางนั่นเองนะ ทางหนึ่งก็คือหย่อนเกินไปนะ หมกมุ่นอยู่กับกามคุณอารมณ์นะหลงเพลิดเพลินอยู่กับสิ่งในโลกจนเกินไป ในอีกด้านหนึ่งก็คือตึงเกินไปนะนะทรมานตนให้ลำบาก มันก็จะรู้สึกอึดอัดรู้สึกไม่สบาย นะเพราะฉะนั้นความพอดีนะความเป็นปกติความเป็นธรรมชาตินะ ถ้าเราทำอะไรแล้วมันรู้สึกหย่อนไปตึงไปแล้วก็ปรับให้มันพอดีนะรู้สึกทำแล้วมันสบายใจนะสบายกายสบายใจ มีความเป็นปกติมีความเป็นธรรมชาตินั่นเองนะ นะแล้วก็ให้ดำเนินไปในวิธีของความเป็นกลางนั่นเองนะ เพราะทางสายกลางนั้นมีทั้งระดับเบื้องต้นนะระดับท่ามกลางแล้วก็ระดับที่สุดนั่นเอง คำว่าไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่นนะมันก็มีความหมายในตัวอยู่แล้วนะ ทำอะไรแล้วมันรู้สึกอึดอัดไม่สบายใจนะนะ ก็แสดงว่ามันไม่หย่อนไปก็ตึงไปนะก็ทำให้มันแล้วรู้สึกว่ามันสบายใจ นะทำแล้วมันมีความเบาสบายมีความปลอดโปร่งโล่งใจนะ มีความเป็นปกติมีความเป็นธรรมชาตินั่นเองนะ เพราะฉะนั้นก็ปรับทุกอย่างให้อยู่ในความพอดีความเหมาะสมความเป็นกลางนั่นเอง นั่นคือวิถีของพระพุทธศาสนานะละทางสุดโต่ง หย่อนไปตึงไปนะนะ ปรับให้พอดี ถ้าอุปมาเหมือนพิณนะ ใครเคยเล่นดนตรีนะสายพิณนะสายกีตาร์หรือสายเครื่องสายต่างๆนะ นะถ้ามันหย่อนไปมันก็ดีดไม่ได้เรื่องเช่นกัน ถ้าปรับให้ตึงไปเล่นไปเดี๋ยวก็ขาดนะก็ต้องปรับให้พอดีนะ เราจะรู้จังหวะความพอดีความเหมาะสมแต่ละคนนะด้วยตัวของเราเองนี่แหละนะทำแล้วมันสบายใจ ทำแล้วมันมีความเบาสบายนะ มันมีความเบิกบานที่ได้ทำนะนั่นแหละคือความพอดีของแต่ละท่านนั่นเองนะ